กันแดดเนื้อเทพซิลิโคนดียังไง เดี๋ยวทำให้ดู ข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ทา สังเกตรอยหมองคล้ำใต้ตาและริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าไว้ดีๆ และนี่คือข้างที่ทา นับหนึ่งสองสาม ว้าวใช้แทนรองพื้นใช้แทน บี บี ได้เลย เพราะมันช่วยปกปิดริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญช่วยกันแดดรังสี ยู วี ได้อีกด้วย ป้องกันรอยหมองคล้ำกระและก็ฝ้านั่นเอง เกลี่ยง่าย ข้อดีที่เน้นๆเลย ไม่มันไม่เยิ้มไม่เหนียวแล้วก็ไม่เป็นคราบอีกด้วย กันแดดเยิ้มๆเขาเลิกใช้กันแล้วนะคะ ดูตัวนี้นะคะ เกลี่ยง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องทารองพื้นหนาๆ หรือว่า บี บี หนาๆได้เลยนะคะ นี่แค่นี้แหละ ก็สามารถทำให้หน้าดูเนียนดูใส ออกจากบ้านได้ละ ถ้าไปนิดนึง ไม่ต้องไปแต่งหน้าหนาๆก็ออกจากบ้านได้ละ ทำอะไรอยู่อ่ะ สั่งเลย สามร้อยห้าสิบบาท